กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง กรอบแถวนี้แต่ว่านุ่มข้างใน ถือสีก่อน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอามาคนเดียวพี่น้องบรรยากาศร่มเย็นๆนะครับมื้อนี้อากาศหนาวๆพี่น้องเอา ได้หมูกรอบ2กิโลพี่น้องโอ้เฮ็ดมาฮ้อนๆเลยพุ่นนะ พุ่นนะชิ้นโตๆพี่น้องอุ้ยหนาตึกเลยพี่น้องพุ่นนะ <laughs> มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง กับแจ่วปลาร้าพี่น้องแจ่วปลาร้า แจ่วซีฟู้ดเนาะแจ่วปลาร้าแล้วก็อันนี้ซอสหวานพี่น้อง <laughs> ซอสหวานนั่นว่า เคี่ยวน้ำตาลเอามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกัน โอ้ ชิ้นใหญ่ๆเลยบัดนี้เอาเฮ็ดแล้ว จวดเลยดีกว่าเนาะพุ่นนะกรอบของแท้เลยพี่น้องเด้อพุ่นนะ โอ้หนาตึกเลยเด้ เนาะ จิบเลย มันไหล แซ่บของแท้เลยพี่น้อง หนาพี่น้องหนาตึกเดียว ซอสหวาน เคี่ยวน้ำตาล ลองดู มันเลยลองหมูกรอบแบบเพียวๆเลยพี่น้องเน้นๆเลย แซ่บฮะ เดี๋ยวนี้ก็แซ่บอีกอย่างพี่น้อง เดี๋ยว เขานำ เขานำ กรอบเลย หนาตึกเลยพี่น้อง โอ้ ชิ้นใหญ่เลย นัวดีนะ ตั้งแต่มันหน่อยพี่น้อง มันต้องตัดหวานจงแม่น เนี่ยนี่เสียบ ตัวนี้เปรี้ยว ผม กรอบดีครับ กรอบนอกนุ่มในพี่น้อง กรอบแถวเนี่ยแต่ว่านุ่มข้างใน ถือสีก่อน กินแบบนี้อ้วนไว้เด้พี่น้อง <laughs> กรอบขนาดนี้อะ อ้วนก็ยอมพี่น้อง <laughs> ลองเอามากินกับน้ำจิ้มเบิ่งเนาะ แซ่บอยู่ เคยกินแต่กับตำบักหุ่ง แซ่บคนละอย่าง มาลองมือ หลายพี่น้อง ขยับก่อน มันหลาย นุ่ม ขาดเลย อันนี้ซอสหวานเฮ็ดเอง <laughs> ใส่ ซีอิ๊วดำเนาะ แล้วก็เคี่ยวน้ำตาล หน้าหน่อยข้างๆเนาะ มันกวนเอ้า มันบ่ได้มันกวน อันนี้นุ่ม ตัว ยอมรับว่ามันพี่น้อง หมู ผมได้มากคือ หมูสามชั้นแบบเนื้ออันหนังมันหนาหนา <laughs> แต่ว่าผมว่าแบบบางกับแบบหนาก็ได้ดีกันแต่ว่าขั้นแบบหนาก็ มันก็กรอบดี2 กิโล หลายแฮะ กินหลายบ่ได้พี่น้อง อันนี้ มันอิ่ม <laughs> มันหลายพี่น้อง กินซ้ำพออิ่มก็พอนะครับเนาะ กินบ่เบิดก็อย่าว่ากัน มันแฮะ เอาให้ คนอยู่บ้านกินนำเนี่ย2 กิโลจะกินผู้เดียวเลย เคย เอาหมูสามชั้นพี่น้องมาหมักใส่นม ที่บอกให้ฟังนะครับเด้อเอาหมักใส่นมงวดก่อนโอ้ยมันอมน้ำมันพี่น้องหนักเลย มันขนาด บ่ต้องใส่นมก็ยังมันแล้วนะครับเอามาใส่แซ่นมแห้งหมักนมแห้งโอ้นมก็จริงแต่ว่ามันหัดน้ำมันมันหลายมันอมมันค่าอยู่ในหันเลยเต็มเลยพี่น้อง <laughs> บ่แนะนำนะครับ ท่านใจกับใส่แต่เนื้อซะมักแต่เนื้อพี่น้องขนมนะครับเด้ออย่ามามักใส่หมูสามชั้น มันอมมัน นะ เอาคลิปนี้ ก็กินบ่เบิดก็อย่าว่ากันพี่น้องเดี๋ยวให้พ่นอยู่บ้านได้กินน้ำนะครับเนาะเพิ่นให้เพิ่นซิมได้มา2กิโลนะครับ ลองเบิ่งนะครับกินแบบกับแจ่วเบิ่งแจ่วซอสหวานก็แซ่บพี่น้อง นั่นซีฟู้ดก็แซ่บแล้วแต่คนมักนะครับเด้อแซ่บทั้งสองอย่างเลยแซ่บคนละอย่างกันเอากะ ถ้าคลิปสุภาพกะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดตามทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเข้าเบิ่งกะขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดแค่ไหนสิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อจะได้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์นำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจของฮ่องป่งนะครับมื้อนี้ยายหลอนบ่ได้มากินน้ำเพิ่นบ่สบายพี่น้องก็เลยบ่ได้มากินน้ำท้องเพิ่นบ่ดีค่อยดีมื้อนี้นะครับก็เลยบ่ได้มานะครับ เอามื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ